กราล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 าสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ป่าไรเดอร์สตูดิโอครับผม ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับคลิปการรีวิวนะครับซึ่งช่วงนี้เราห่างหายกันไปนานเหลือเกินนะครับมีแต่คลิป stop motion นั่นเองนะครับต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยผมเนี่ยงานยุ่งมากๆเลยนะครับทั้งงานประจำแล้วก็งานที่ collab ร่วมกับแก๊งโตด้วยมันด้วยนะครับผมอันนี้ก็ผมก็มีโอกาสได้มาร่วมงานกันครับก็ขอฝากแก๊งนี้เอาไว้ด้วยนะครับก็สามารถติดตามผลงานของแก๊งโตด้วยมันได้ตาม channel ต่างๆได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปาไรเดอร์สตูดิโอเพกีสตูดิโอหรือใครที่กด Subscribe อยู่แล้วก็จะได้ชมคอนเทนต์ของแก๊งโตด้วยมันของเราด้วยนะครับผมและสิ่งของที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้นะครับก็คือสิ่งนี้เลยนะครับผม S.H.Figuart Kamen Rider Espada Lamp do-Alangina นั่นเองนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับจากซีรีส์ Saber นะครับผมซึ่งใครที่เป็นแฟนคลับซีรีส์นี้นะครับไม่ควรพลาดตัวนี้ด้วยประการทั้งปวงเลยทีเดียวเชียวนะครับสินค้าตัวนี้เป็นประเภทสินค้า limited นะครับผมวางจำหน่ายเมื่อเดือนมิถุนายนปี 2021 ที่ผ่านมานี้เองนะครับซึ่งกว่าผมจะได้ตัวนี้มาแล้วก็กว่าจะได้มารีวิวก็ล่อไปเดือน 10 เลยนะครับผมติดภารกิจหลายๆอย่างนะครับบวกกับเรื่องค่าใช้จ่าย <laughs> ยังไม่พร้อมที่รับนายมาดูแลนะ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวกล่องกันเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของกล่องนะครับ นะด้านหน้าเนี่ยครับก็จะมีตรานะครับตรา Tamashii Nation นะครับเป็นตรา limited นั่นเองนะครับแล้วก็สติกเกอร์ Tamashii Nation Quality นั่นเองนะครับนี่เป็นด้านหน้านะครับด้านข้างนะครับก็จะมีชื่อนะครับ Kamen Rider Espada Lamp do-Alangina นั่นเองนะครับด้านหลังก็เป็นตัวอย่าง Action Pose ต่างๆนะครับตามสไตล์เลยนะครับและนี่คือด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะครับนี่ด้านบนนะครับอันนี้ด้านล่างนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูเลยดีกว่านะครับผมว่าในกล่องกล่องนี้จะมีอะไรบ้างนะครับผมโอเค กล่องเมื่อแกะออกมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นถาดแบบนี้นะครับผมก็จะมีตัว fig แล้วก็อุปกรณ์ accessory ต่างๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเข้าสู่ช่วงรีวิวกันเลยนะครับผมว่าตัวนี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะผมไปดูกันเลยครับผมไป
イカズチ抜刀。ランプとアランジーナ。イカズチ一殺。ランプの生と雷鳴剣イカズチが交わる時、稲妻の剣が光り輝く。
โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้ทำการแกะกล่องออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและนี่ก็คือในส่วนของเนื้องานโดยรวมนะครับผมของตัว Kamen Rider Espada ตัวนี้นะครับผมแรกสัมผัสเนี่ยผมรู้สึกว่าจุดข้อควรระวังเนี่ยมันน่าจะมีน้อยกว่า Saber มากๆเลยนะเพราะว่าอย่างที่พวกเรารู้กันนะครับผมว่า S.H.Figuarts Saber เนี่ยส่วนมากเขาจะเต็มไปด้วยชิ้นส่วนแหลมๆนะครับถ้าทำตกหรือมือไปโดนก็อาจจะหักได้นะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่ค่อยมีชิ้นส่วนแหลมๆสักเท่าไหร่นะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับซูมเข้ามานะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของใบหน้ากันนะครับผมก็ทำมาได้ดีมากๆเลยนะครับมีการลงสีแบบไฮไลท์แล้วก็มีการใช้ ชิ้นส่วนใสด้วยนะครับทำให้ตัวงานดูมีมิติมากขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนที่ผมชอบที่สุดนะครับก็จะเป็นในส่วนของดวงตานะครับผมที่มีการไล่เฉดสีนะครับผมจากสีทองไปสีเขียวนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของหัวไหล่นะครับผมซึ่งเป็นหน้าตะเกียงนะครับผมตะเกียงยักษ์จินนี่นะครับซึ่งสื่อความหมายของความเป็นนิทานนะครับเรื่องอลาดินออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับผมในส่วนเข็มขัดนะครับต้องบอกงี้ครับว่าตัว Wonder Light Book เนี่ยได้มีการแปะสติกเกอร์เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมและสติกเกอร์ที่แปะนะครับก็พวกเราก็รู้ๆกันนะครับ <laughs> ผมว่าเป็นสติกเกอร์จากเพจไหนนะครับผมถ้าใครต้องการก็สามารถติดต่อไปที่ช่องหรือเพจทอยมอนได้เลยนะครับผมและนอกจากสติกเกอร์นะครับทางเพจเขาก็ยังเปิดรับสินค้า pre-order ต่างๆนะครับผมเป็นพวกพ็อปต่างๆนะเอามาใช้ประกอบฉากนะครับผมเพิ่มความเท่ให้กับ SHF ของท่านได้เลยนะครับผมถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อไปที่เพจได้เลยนะครับโอเคนะครับผมในส่วนต่อมาเราจะมาดูในส่วนของจุดขยับกันนะครับจุดขยับเนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวนี้มันก็มีความ smooth มากๆนะต่างจากเซเบอร์ลิบลับเลยนะครับผมคือตัวที่ออกมาหลังเซเบอร์เนี่ยจุดขยับมัน smooth แทบทุกตัวเลยนะมีแค่เซเบอร์เนี่ยที่ค่อนข้างจะหนืดแล้วก็ฝืดมากเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่แขนกันเลยนะครับผมแขนซ้ายนะครับแขนด้านนี้นะครับก็สามารถขยับได้ตามปกตินะครับยกขึ้นยกลงแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็กางแขนนะครับก็สามารถทำได้เยอะนะครับแล้วก็ต้นแขนตรงนี้นะครับก็สามารถหมุนได้นะครับตรงข้อพับนะครับก็เป็นจุดขยับแบบ2 step นะครับผมเป็น double joint นะครับก็จะทำให้งอแขนได้มากขึ้นเยอะขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของมือนะครับผมก็มีจุดขยับเหมือนกันนะครับหมุนได้นะครับแล้วก็ตรงข้อมือก็มีจุดขยับนะครับสามารถยกข้อมือขึ้นยกลงแบบนี้ได้นะครับทีนี้ในส่วนแขนขวานะครับผมอยากให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับผมซึ่งในส่วนของ จุดขยับตรงแขนเนี่ยมันก็เหมือนแขนซ้ายเลยครับผมแต่ที่น่าสนใจนะครับก็จะอยู่ตรงตะเกียงตรงนี้นะครับผมก็ ตะเกียงตรงนี้เนี่ยเป็นเกาะไหล่นะครับผมซึ่งทั้งสองข้างเนี่ยเป็นเกาะไหล่ที่ติดอยู่กับแขนนะครับผมซึ่งแบบนี้เนี่ยเวลาเราขยับเนี่ยมันจะทำให้เกาะไหล่เนี่ยมันเคลื่อนไหวไปตามจุดต่างๆนะครับผมทำให้สามารถขยับได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมแต่ว่าตรงตะเกียงเนี่ยมันมีชิ้นส่วนของโซ่นะครับที่ติดจากตรงนี้นะครับแล้วก็ลงมาตรงเกาะหน้าอกตรงนี้นะครับซึ่งโซ่ตรงนี้เนี่ยทำมาจากยางนะครับผม เนี่ยเป็นยางนุ่มๆนิ่มๆแบบนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันหลุดได้หรือเปล่านะแต่ว่าก็อยากให้ขยับกันด้วยความเบามือนิดนึงนะครับถ้าขยับแรงไปเนี่ยมันมีสิทธิ์ขาดได้นะครับถ้ายางขาดขึ้นมานี่ก็เป็นเรื่องเลยทีเดียวเชียวนะครับผมนะรวมๆก็ถือว่าโอเคนะครับขยับได้ไม่ติดขัดนะครับแล้วก็ในส่วนของผ้าคลุมนะครับผมตรงนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ทำการเปลี่ยนนะก็ผ้าคลุมก็จะเป็นทำมาจากยางนะครับวัสดุยางที่มีความนุ่มแล้วก็มีความนิ่มแล้วก็มีความยืดหยุ่นมากๆนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ถือว่าสวยแล้วนะครับผมแต่ถ้าได้ผ้าคลุมที่เป็นผ้าจริงๆเนี่ยมันก็จะดูมีความพริ้วมากกว่านี้นะครับมีความ smooth มากกว่านี้เยอะเลยนะครับแต่ว่าโดยพื้นฐานเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีมากๆเลยนะครับผมเป็นผ้าคลุมแบบคลุมแขนเนาะส่วนต่อมาจะเป็นในส่วนของขานะครับผมตัวนี้เนี่ยก็จะรูปแบบเดียวกับเซเบอร์เลยนะครับผมก็สามารถยกขาได้นะครับยกได้เยอะอยู่นะ การกางขานะครับก็ทำได้นะครับผมนะแล้วก็หมุนตรงนี้ได้นะครับ นะแล้วก็สามารถเบี่ยงจุดขยับตรงนี้ออกมาได้นะครับผมซึ่งพอเบี่ยงออกมาแล้วเนี่ยเวลาจัดท่ายืนตรงเนี่ยมันก็จะดูดีมากๆเลยนะครับในส่วนของหัวเข่านะครับก็เป็น double joint นะครับผมสามารถงอเข่าได้เยอะนะครับ แล้วก็ข้อเท้านะครับก็มีจุดขยับนะครับผมแต่ว่าอาจจะทำได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันติดในส่วนของตรงนี้นะครับผมเป็นดีไซน์ของเขานั่นเองนะในส่วนของลำตัวนะครับผมตัวนี้เนี่ยก็สามารถขยับได้ตามปกติเลยนะครับผมก็มีชิ้นส่วนเป็นสันตรงกลางเหมือนกันนะก็เวลาขยับนะครับระวังชิ้นส่วนตรงนี้มันเสียดสีกันจะทำให้เกิดรอยได้นะครับผมก็สามารถก้มตัวลงได้แบบนี้นะครับ หงายตัวนะครับหงายตัวก็ทำได้นะครับแล้วก็ในการเบี่ยงตัวต่างๆนะครับก็ทำได้ตามปกติแล้วก็ smooth มากๆเลยนะครับ ต่อมาในส่วนของหัวนะครับก็สามารถขยับได้รอบทิศนะครับแต่อาจจะติดตรงปกเสื้อนิดนึงนะเพราะว่ามันเป็นดีไซน์นะครับผมนะเงยหน้าก็ทำได้นะครับก้มหน้าทำได้ตามปกติเลยนะครับเอียงคอ ก็สามารถทำได้นะครับจุดขยับเป็น ball joint นะครับผม โอเคนะครับ โอเคครับส่วนต่อมานะครับเราจะมาดูของแถมกันนะครับผมของที่แถมมานะครับชิ้นแรกนะครับก็ตามสไตล์ SSF นะครับก็เป็นมือนะครับผมในรูปแบบต่างๆนะครับผมแถมมาให้ทั้งหมดนะครับ3คู่นะครับรวมมือกำนะครับที่ติดอยู่กับตัว fig อยู่แล้วนะครับอีกคู่หนึ่งก็จะเป็นทั้งหมด4คู่ด้วยกันนะครับผมชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของดาบประจำตัวของเอสปาด้านะครับผมก็จะเป็นดาบสายฟ้านะครับไรเมเคนอิคาซุจินะครับผมก็เป็นดาบสายฟ้าสีเหลืองทองนะครับผมและนี่ก็คือในส่วนของรายละเอียด detail นะครับผมของดาบอิคาซุจิเล่มนี้นะครับผมก็จะเป็นสีเหลืองนะครับเป็นดาบสีเหลืองเลยนะครับผมแล้วก็ตรงตราสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับก็ทำมาจากวัสดุใสด้วยนะครับสวยมากๆเลยนะครับด้านหลังนะครับโอ้โหเงาวิ้งวับเลยนะครับอันนี้ก็ต้องบอกงี้ครับว่าเอสปาด้าตัวนี้เนี่ยที่ผมได้มานะครับผมเป็นมือสองนะครับได้รับช่วงต่อมาจากน้องคนนึงนะครับซึ่งเขาทำสีดาบเป็นสีโครเมียมไว้แล้วนะเนี่ยจะเห็นว่าส่วนที่เป็นสีเงินเนี่ยมันเงามากกว่าดาบปกติเลยนะครับชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของดาบอิคาซุจิเหมือนกันนะครับผมแต่จะเป็นเวอร์ชั่นที่ย่อส่วนเล็กลงมานะครับผมหรือที่ผมเรียกว่าน้องดาบนั่นเองนะครับซึ่งก็มีไว้เพื่อนำไปใส่กับเข็มขัดนะครับผมก็จะเป็นสภาพที่ดาบเสียบกับเข็มขัดอยู่นั่นเองนะครับผมมันต้องย่อขนาดให้เล็กลงมาขนาดนี้นะครับไม่งั้นจะใส่กับเข็มขัดไม่ได้นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าเราสามารถนำดาบชิ้นนี้นะครับไปใส่ที่หัวเข็มขัดของ Rider Espada ได้เลยนะครับผมซึ่งวิธีการใส่ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรครับก็ใส่เข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับนี่นะครับก็จะเป็นสภาพของดาบนะครับที่เสียบไว้ตรงหัวเข็มขัดนั่นเองนะครับผมเวลาจะใช้พลังหรือใช้ skill อะไรก็ดึงดาบออกมานะครับและดาบก็จะขยายใหญ่ขึ้นมาทันทีเลยนะครับผมซึ่งเป็นไปได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับผมทางหนังก็ไม่ได้บอกไว้ด้วยนะครับชิ้นสุดท้ายนะครับผมก็เป็น Wonder Ride Book นะครับผมของ Kamen Rider ตัวหลักของเราทั้ง3ตัวนะครับทั้ง Saber Blaze แล้วก็ Espada นะครับผมนะครับก็จะเป็น Wonder Ride Book ในรูปแบบที่ปิดอยู่นะครับเป็นหนังสือที่ปิดอยู่นะครับซึ่งก็ได้ทำการแปะสติกเกอร์เอาไว้แล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับผมก็จะทำให้ มี detail รายละเอียดของ Wonder Life Book ที่ดูดีมากขึ้นนะครับ วิธีการเล่นของแถมชิ้นนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็นำหนังสือนะครับทั้ง 3 เล่มนะครับ ไปให้ไรเดอร์แต่ละคนนะครับถือได้เลยนะครับ ผมก็สามารถ action ท่าถือหนังสือเท่ๆได้นะครับผมก็หรือจะเป็นการใช้ท่าไม้ตายก็ได้นะครับผมก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับจบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับการรีวิวนะครับ S.H.Figuart นะครับ Kamen Rider Espada Lamp do-Alangina ตัวนี้นี่เองนะครับรวมๆเนี่ยผมถือว่าทำออกมาได้ดีตามสไตล์ของซีรีส์ Saber นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเดียวที่เป็น limited นะครับใน 3 ตัวหลักนะและนั่นก็คือการรีวิวทั้งหมดนะครับผมทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับหรือว่าผมเนี่ยรีวิวตกหล่นอะไรตรงไหนไปนะครับก็สามารถคอมเมนต์ชี้แนะบอกกันได้นะครับผมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างเลยนะครับผมจะไปตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับโอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดเครื่องหมายกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องเรานั่นเองนะครับนอกเหนือจากนี้ก็ยังสามารถติดตามพูดคุยหรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดต่างๆนะครับก็สามารถไปติดต่อได้ที่แฟนเพจปาไรเดอร์สตูดิโอ SS2 ได้เลยนะครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ